สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีตุลด้วยนะคะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของคนราศีตุลในเดือนธันวาคมนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรบ้างคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดี ช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย มาส่งความสุขให้กับทุกคนนะคะ น้องตาจะเป็นแซนตี้นะคะ จะมีแจกของขวัญนะคะ มาเล่นเกมกันตอนเดือนธันวานะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธิค่ะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เกโบ บางคนตอนนี้นะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆ มีการอยากจะได้รับของขวัญจากจักรวาล หรืออยากได้รับของขวัญการประทานพรจากคำอธิษฐานของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วในเดือนธันวาคม คนราศีตุลจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณคะ การเปลี่ยนแปลงด้านไหนคะ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่แท้ทรูนะคะทุกคน สิบไม้เท้า ความเหนื่อยล้า ราชินีถือเหรียญ อืม ราชาถือไม้เท้า The Star ในเดือนธันวาคมนะคะ คนราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจที่จะได้ย้ายงานสำหรับคนที่ปรารถนาที่จะย้ายงานนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ย้ายงาน รอโบนัสก่อนแล้วก็ย้ายไปในช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะต้องเหนื่อยล้าในการศึกษาหาความรู้ในงานที่ใหม่นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของปีใหม่ เป็นการที่คุณจะมีการขยับขยาย ถ้าคุณอยากจะออกมาทำกิจการของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ มีการขยับขยายกิจการตอนแรกๆก็จะเหนื่อย แต่เป็นเหนื่อยที่คุณจะรู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะ แล้วจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มีการรักตัวเองมากกว่าเดิม มีการใส่ใจดูแลความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะได้ใช้ศักยภาพของคุณได้เต็มที่แล้วอะค่ะ สำหรับบางคนที่ทำงานในด้านของสื่อ ในการใช้เสียงออกหน้ากล้องหรือว่าด้านใดๆก็แล้วแต่ที่คนหมู่มากนะคะ ทำงานเกี่ยวกับสาธารณะ คุณก็จะมีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะโด่งดังมากๆ จะเป็นเดือนที่ถ้าคุณขอพร ตารู้สึกว่า คุณจะได้รับสัญญาณ จากจักรวาลนะคะ ว่าพรของคุณน่ะ อยู่ขั้นตอนไหนแล้ว มีการคอนเน็กกับตัวเองเพื่อที่จะรับรู้ว่าเรายังติดปัญหาในด้านไหนอยู่อะค่ะ อืม โดดเด่น โดดเด่นนะคะ คนราศีตุล แล้วคุณจะใจเย็นมากขึ้นนะ ตามองเห็นว่าคุณจะ มีแผนการอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็จะลงมือทำแบบที่จะรู้ทุกกระบวนการด้วยนะ รู้อย่างละเอียด มีเหตุผล ชอบที่จะทำงาน ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็รู้แล้วว่าเวลาที่จะรักหรือว่าชอบอะไร คุณจะทำเต็มที่อะค่ะ ไม่มีคำว่าบ่น ถึงแม้ว่าคุณจะบ่นแต่คุณก็ทำ นี่คือคนที่เป็น คนราศีตุลนะคะ น้องตาก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน อืม คุณดูสิ ราชินีถือไม้เท้า สำหรับ คนที่ปรารถนาเรื่องคู่รักแล้วมีอยู่ในใจที่คุณคิดไว้นะคะ คุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่ลงมาทำภารกิจ สำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของภารกิจนะคะ อาจจะหมายความว่า คือก่อนที่คุณจะลงมาเกิดเนี่ย คุณได้ตั้งจิต ได้สัญญากับตัวเองว่าจะลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อที่จะทำภารกิจของคุณ อาจจะเป็นการ healing ฮิวใจคนอื่น หรืออาจจะเป็นการทำธุรกิจต่างๆ ที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ คุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีคู่ภารกิจที่แท้จริงนะคะ อืม ในเดือนธันวาคมสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนั้นน่ะ ตากำลังคิดว่าโปรเจกต์นี้ของคุณน่ะ คุณจะสามารถที่อยู่ในใจคุณน่ะนะคะ จะสามารถทำมันได้อย่างโด่งดัง จะประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็มีคนที่จะคอย support คุณ คุณจะรู้สึก ฮึกเหิม มีไฟในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณรู้ว่า ฉันทำได้ ฉันเป็นคนนั้นได้ ฉันทำแล้วฉันประสบความสำเร็จได้ จะไม่ย่อท้อ เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่คุณก็มั่นคงกับตัวเองว่า ฉันทำได้แน่นอน ฉันเป็นคนนั้นได้ ฉันเป็นคนนี้ได้ นี่คือพลังงานของคนราศีตุลนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เที่ยงตรงนะคะ ตรงฉินน่ะ ราศีตุลนะคะ เห็นใครโดนเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ จะต้องไปช่วยเหลือ จะต้องไปออกปากแทนเขา แต่ต่อไปเนี้ยคุณจะนิ่งได้มากขึ้นนะคะ ถามว่า จะไปออกปากแทนอยู่ไหม อาจจะมีการไปคุย แต่ว่าไม่ได้แบบต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นลับหลังก็ได้นะคะ ไปคุยว่าเออเนี่ยต้องทำอย่างนี้ไม่ดีนะ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ นี่คือคุณนะคะ อืม เก้าถ้วย ความสุข เหนื่อยแต่ก็มีความสุข <laughs> เด็กถือดาบ ห้าถ้วย เด็กถือเหรียญ ความสุขของคุณมาจากแฟนเด็กหรือเปล่าคะ หรือว่า คุณจะมีความสุข ตอนนี้มีอยู่แล้วแหละ ตามองเห็นว่าคุณน่ะมั่นคงกับตัวเองได้ แต่ยังมีสภาวะแห่งการเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าอดทน ทำไมฉันถึงเหนื่อยล้าเหลือเกิน แต่คุณจะใช้ความสุขอะค่ะ การที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณรักมันน่ะ มันความสุขเนี่ย มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนคุณให้ไปข้างหน้าได้ คุณอาจจะเคยทำอะไรบางอย่าง แล้วมันล้มเหลวมาก่อน คุณอาจจะเสียใจเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แต่คุณ อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะกลายเป็นเสียเวลา ก็คือการที่เราเอาอดีตมาคิดว่า ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยในอนาคต แล้วก็เลือกที่จะไม่ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขจุดที่ตัวเองอาจจะด้อยอยู่ ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ คุณทำทุกอย่างได้ คุณมีทุกอย่างได้ คุณประสบความสำเร็จทุกด้านในชีวิตได้อย่างแน่นอน คุณเชื่อ ตามองเห็นคนที่จะทำฝันให้เป็นจริงได้ การคิดบวกน่ะ มันไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเอง แต่เป็นการเพิ่มพลังใจให้ตัวเองนะคะ และ คุณเป็นคนนั้นได้ ถ้าการคิดบวกแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น น้องตาก็แนะนำให้คุณคิดบวกนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย มันอาจจะเจอกับเรื่องที่ผิดหวัง ในบางเรื่อง ซ้ำๆวนๆ เสมือนกับ อ่า น้องตายกตัวอย่างนะคะ สำหรับบางคน ที่เป็นคนทั่วไป เป็นคนอื่นๆ ที่เขาอาจจะรู้สึกว่า ทำไมฉันถึงมีแฟนเจ้าชู้ตลอดเลย เนี่ย เขาก็จะเจอแต่คนเจ้าชู้ เขาก็จะเจอแต่คนที่อยู่กับเขาได้ไม่นาน ก็ต้องออกไลน์แล้วก็ต้องเลิกกัน เขาจะมีเส้นของเขากั้นไว้เลยว่า ฉันน่ะมีแต่แฟนเจ้าชู้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คนดีๆเข้าไปหาเขา เขาจะเป็นคน เตะคนดีๆออกด้วยตัวของเขาเอง อืม อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าคุณมีเส้นกั้น แล้วถ้าคุณไม่เชื่อว่า ฉันประสบความสำเร็จไม่ได้หรอก เพราะฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เอาเหตุการณ์บางอย่างมาด้อยค่าว่าเราทำไม่ได้อะค่ะ คุณก็จะเป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่ตามองเห็นสำหรับคนราศีตุลน่ะ คุณน่ะ แค่เคยผิดหวังกับมัน แต่คุณไม่เคยท้ออะค่ะ คุณผิดหวังแล้วคุณเรียนรู้ ฉันมีข้อด้อยตรงไหน ฉันจะพัฒนาอย่างไร ให้ฉันเป็นคนที่สมหวังได้มากขึ้น ให้ฉันเป็นคนที่เก่งได้มากขึ้น เหมือน ราชาถือไม้เท้ากับราชินีถือไม้เท้าอะค่ะ คุณน่ะเก่ง พลิกแพลงสถานการณ์ ทำให้คุณได้เปรียบ อยู่ได้ถูกจุดถูกที่ แล้วจะใช้ความสุขเนี้ยในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ผลักความผิดหวังนี้ค่อยๆออกไป เรื่อยๆ และจะดึงดูดแต่ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะเติบโตอย่างสวยงามในแบบฉบับที่เป็นตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น โลกใบนี้น่ะ มันคือโลกมายา โลกใบนี้มันเป็นของไม่จริง ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกไม่ไหว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวนะคะ คิดแบบนี้ก็ได้ โลกนี้มันไม่จริง โลกนี้มันไม่เที่ยง แล้วคุณจะมีแรงฮึดว่า ฉันจะสร้างสรรค์ชีวิตของฉันด้วยตัวของฉันเอง แม้ว่าคุณจะเหนื่อย แม้ว่าคุณจะไม่ไหว แต่คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ เพราะคุณจะนำความเก่งกาจของคุณเป็นความสุขมาขับเคลื่อนตัวของคุณเองนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ หนึ่งไม้เท้า Justice ห้าไม้เท้า สองเหรียญ และ หกไม้เท้า ไพ่ของคุณก็ขึ้นมาจริงๆ คนราศีตุล Justice นะคะ อืม ในเดือนธันวาคมเนี่ย อาจจะต้องเหนื่อยล้าในเรื่องของการปิดยอดปิดปีนะคะ การทำงานที่อาจจะต้องมี โอ ที นะ หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้น เซ็นสัญญาที่จะไปทำงานที่ใหม่นะคะ เพราะว่าคุณจะต้องแจ้งลาออกสิ้นเดือนนี้ถูกไหมคะ แล้วคุณจะต้องทำงานอีกหนึ่งเดือน ก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณจะได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่ในเดือนมกราคม มีการเซ็นเอกสาร สัญญา ลาออก เซ็นใบลาออกก็ได้ เซ็นสัญญาที่จะไปเริ่มงานที่ใหม่ก็ได้ แต่ก็อาจจะมีสำหรับคนที่ มีการย้ายที่ทำงานอะนะคะ คนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่าคนในครอบครัวของคุณน่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมคุณจะต้องย้ายงาน อยู่ที่นี่มันก็มั่นคงอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณน่ะรู้ว่างานตรงนี้ไม่สามารถ ทำให้คุณมีศักยภาพหรือว่าดึงศักยภาพในตัวของคุณออกมาได้อะค่ะ คุณก็เลยอยากจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ อยากจะสร้าง passion ให้ตัวเอง อยากที่จะอวดศักยภาพ หรือเปล่งแสง เปล่งประกายเป็นดาวอะค่ะ ที่ใหม่ๆบ้าง ทุกๆที่เรามีเหตุผลที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ เช่น ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราตื่นรู้ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราควบคุมความโกรธได้ ทุกๆอย่างเราจะเจอแต่ความท้าทายทุกๆวัน จะเจอความวุ่นวายในบางเรื่องในเดือนธันวาคมนะคะ เช่นอาจจะประชุมบ่อยเหลือเกิน หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่คุณลาออก คุณก็จะต้อง พยายามอธิบาย เสียหน่อย ถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะ ว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานน่ะ ไม่ต้องสนใจ อย่ามาฉุดรั้ง คนที่ใจไม่อยู่แล้ว ลาออก ไปอยู่ที่ใหม่ที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า มันจะสามารถเติมเต็มชีวิตของคุณได้มากกว่านี้ อาจจะได้รับเงินเดือนที่มากขึ้น หรือ อาจจะมีทั้งงานประจำ มีทั้งงานเสริม จับมือไปด้วยกันสร้าง balance สร้างสมดุล ทำงานไปด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยที่น้องตาบอก แต่คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะมีคนคอย support แน่นอน คุณมีคนเดียวบนโลกใบนี้ คุณมีออร่าเปล่งประกาย มีพรสวรรค์ พรแสวง ทำสิ่งที่คุณอยากทำ และประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ นานหน่อยแต่คุ้มนะคะ คนรอบๆข้างคุณน่ะ จะสนับสนุนคุณเต็มที่ ในการที่คุณจะไปคว้าช่อมะกอกนี้มาน่ะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ถ้าคุณบอกตาว่าคนรอบข้างคุณไม่โอเคเลยค่ะคุณตา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณทำงานในเรื่องของสื่ออะค่ะ จะมีคนที่เขา support คุณ จะมีคนที่รักคุณแบบไร้เงื่อนไข การที่คุณไปแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ที่มันมีมีที่มาที่ไป ที่มันมีเหตุผลที่มันจะช่วยให้เขาสามารถแก้ปัญหาหรือว่าดำรงชีวิตของเขาให้ดีได้กว่าเดิมอะค่ะ นั่นแหละ คุณจะมีคนเหล่านี้ที่คอย support คุณนะคะ คนราศีตุล เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคม คุณจะชัดเจนมากขึ้นในเส้นทางที่คุณเริ่มต้น หรือถ้าคุณปรารถนาที่จะไปต่างประเทศ คุณรอคอยที่จะเซ็นเอกสารวีซ่าอยู่ก็ได้ หรือ การที่ ได้เริ่มต้นโยกย้ายเลยไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เช่นกัน ได้ย้ายที่พำนัก ย้ายบ้าน ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เบื่อกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า ธรรมชาติจะช่วยเยียวยาฉัน หรือจะทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ทะเล เรือ น้ำ นะคะ การที่ไม่หยุดนิ่ง คุณจะมีการปรับเปลี่ยน ความคิด mindset ในบางเรื่อง จะเป็นคนที่เก่งคน เก่งงานได้ จะต้องทำแบบไหน จะต้องไปเรียนรู้แบบไหนเพิ่มเติม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมา ไม่มีคำว่าเสียเวลานะคะ อืม คุณได้รับชัยชนะ หกไม้เท้าแน่นอนค่ะ จะมีความสุขมากขึ้นมากๆเลยในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ใครที่จะไปจับฉลาก น้องตาขอให้คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองหรือเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ จงสมหวังโดยเร็วพลันนะคะทุกคน ก็ยินดีด้วยแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะเป็นปิดปีที่สุขภาพดี เริ่มปีใหม่แบบออกกำลังกายทุกสิบนาที เออ ออกกำลังกายวันละสิบนาทีให้ได้ คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ เริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ เราก็มีสุขภาพดี มีความสุขแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคนราศีตุลว่าอะไรคะ ด้วยไพ่สุขีนะคะ หยิบมาเลย ห้าใบ อาชิบ อาชิบ มีน้ำใจ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณน่ะมีน้ำใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะได้รับก็ต้องเป็นสมหวังดังใจ เพราะคุณมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นตลอด มีความมั่นคงเห็นไหมคะ สร้างบุญเปิดใจ ดีมากๆเลย ดูสิ เอาไปนี้ก่อน คุณเป็นผู้ให้ ชอบทำให้คนอื่นมีแต่เสียงหัวเราะน่ะ ทำให้คนอื่นมีพลังงานที่มีแต่ความสุข คุณจะส่งมอบความรักความเมตตาให้กับคนอื่นเสมอ พยายามเข้าใจคนอื่นเสมออะค่ะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับมันก็ยิ่งใหญ่เสมอเช่นกัน ดวงดาวนี้ที่อยู่ในมือของคุณ มันไม่ได้มาจากเรื่องบังเอิญ มันไม่ได้มาจากดวงช่วยเหลือคุณ หรือว่าการที่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ที่คุณจะสมหวังดังใจ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันเกิดจากการที่คุณ ส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นเสมออะค่ะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับน่ะ คุณจะสมหวังดังใจเหมือนเดอะสตาร์เลย เนี่ย คุณไปขอพรอะไร หรือคุณอยากจะได้ชีวิตที่ดีมากขึ้น ที่จะทุกข์เรื่องเงินน้อยลง หรือทุกข์เรื่องของคนอื่น เรื่องของความรักน้อยลงอะค่ะ คุณจะ ได้รับการ ประทานพรแล้วนะคะ อืม ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ น้องตาก็จะอ่านแบบนั้น เพราะมันจะสมหวังดั่งใจนะคะ แล้วคุณน่ะ จะเป็นคนที่มั่นคงทั้งในเรื่องของอาชีพ จิตใจ ในเรื่องของการเงิน มีบริวารที่ดี มีการสร้างบุญอย่างต่อเนื่อง ยิ่งให้ยิ่งอิ่ม คุณก็จะแบ่งปัน เหมือนเวลาที่เราไปกินอะไรแล้วเราอิ่มอะค่ะ การแบ่งปันน่ะ เวลาที่เรามีพอแล้วอะ ยังไงคุณก็จะต้องแบ่งออกไป เพราะคุณอยากจะให้คนอื่น มีความสุขเหมือนที่คุณมีนั่นเองนะคะ ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดีมากๆเลย อืม สร้างบุญต่อเนื่องและเปิดใจยอมรับทุกสิ่ง สิ่งไหนที่คุณคนที่เชื่อแล้วนะคะ เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคุณได้จริงๆ เชื่อว่าโชคชะตาของคุณน่ะ ไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลา ไม่ได้เหนื่อยตลอดเวลา คุณจะทำสิ่งต่างๆได้ง่ายมากขึ้น เหมือนกับคุณขอกับจักรวาลก็ได้ หรือว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ คุณจะเปิดใจ ตัดสินใจที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีมากขึ้นเสมออะค่ะ เพราะฉะนั้นจงมารับการสมหวังดั่งใจ ความมั่นคงในชีวิต การสร้าง balance นะคะ และน้องตาขอไพ่บทสรุปนะคะ สองใบค่ะ นางฟ้านะคะ นางฟ้าจะให้บทสรุปอะไรกับคุณคะ หนึ่ง สอง Peaceful Resolution ค่ะ Get for info Get more information ค่ะ คุณจะกลาย เป็นคนที่ สร้างสรรค์ชีวิตของคุณโดยการใช้ใจมากขึ้น ยอมรับอโหสิกรรมให้กับคนอื่น อย่างที่น้องตาบอกก่อนหน้านี้ก็คือการส่งความรักความเมตตาให้อภัยได้มากขึ้นนะคะ มีการสร้าง balance เยียวยาตัวเองจากโลกภายในได้ แล้วคุณจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของโลกภายในหรือว่าในเรื่องของสายจิตวิญญาณนะคะ แล้วคุณก็จะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆมากขึ้นไม่ต้องกดดัน ใช้ชีวิตเหมือนเล่นเกมอะค่ะ คนอาจจะเถียงตาว่ามันก็แค่เกมนะ โลกเราก็เป็นโลกมายานะคะ อันนี้ความเชื่อนะคะทุกคน ถ้าเราจะคิดแต่ด้านลบ แล้วชีวิตของเรามันไม่ได้ดีมากขึ้นน่ะ เราลองมาคิดบวก หรือคุณอาจจะคิดว่ามันคือการให้ความหวังตัวเองก็ได้นะ แต่ถ้ามันหวังแล้วมันดีอ่ะ ก็ going เลยค่ะ อย่าหยุด ที่จะยอมแพ้ เพราะคุณน่ะกำโชคชะตาของตัวเองไว้ในมือแล้วนะคะทุกคน อืม เราไพ่แนะนำอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ตาขอสามใบค่ะ Justice เห็นไหม ขนลุก ว้าว ไพ่แนะนำดีจังเลย Justice ก็ขึ้นออกมายืนยันว่า คุณน่ะจะได้ค้นพบ เส้นทางของคุณ เส้นทางแห่งความสุข ที่สูงที่สุด เส้นทางแห่งการประสบความสำเร็จในชีวิตที่มันจะต้องมาถึงวาระของคุณที่คุณจะได้รับแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นบางเรื่องตอนนี้ยังติดเรื่องอะไรอยู่ น้องตาอยากจะแนะนำว่าให้คุณลองค้นเข้าไปสิ มันยังมีคำไหนว่ามันยังมีแบบ วาระกับคนอื่นอีกไหม ที่เรายังผูกพันกันอยู่อะค่ะ ที่มันเป็นเรื่องที่คุณยังไม่ให้อภัยเขา คุณยังไม่ได้ปล่อยวางให้ดีมากขึ้นนะคะ ลองเอาตรงนั้นน่ะ มาดูซิว่าจะต้องให้อภัยหรือว่าแผ่เมตตา สำหรับลูกค้าของตาบางคนก็จะบอกแผ่เมตตาให้เขาทุกวันเลยนะคะ ส่งความรักความเมตตาให้ทุกวัน เนี่ย แล้วคุณก็จะมาถึงจุดที่ ชิลๆละ ไม่โฟกัสเรื่องคนอื่นละ มาโฟกัสเรื่องตัวเอง คุณจะเป็นคนนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ คนราศีตุล ดีมากๆเลย เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ